ที่ว่านี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าซิโมนา Miracle White Cream ค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกได้ภายในเจ็ดวัน
จริงเหรอ
นี่ นี่คือตัวนี้เลย
ภายในเจ็ดวันเลยเหรอคะโอ๊ต
คือโอ๊ตจะบอกว่าตัวโอ๊ตเองเนี่ย
ฮะ
เพิ่งกลับจากระยองมาทำงานอาทิตย์หนึ่ง
ไปเที่ยวอะไรเงี้ยพักผ่อน
ไปทำงานค่ะแล้วคือแดดนี่เต็มเต็มเลย
แล้ว แดดทะเลนี่แบบโหดำเร็วด้วยนะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าโอ๊ตมีนี่เลยครูดีแบบนี้ทำให้โอ๊ตยังหน้าเด้งได้อีกตลอดเวลานี่คือตัวนี้เลยค่ะ
อืม มีตัวช่วยเออ ตัวนี้เหรอเด็ดสุดเลยนะภายในเจ็ดวันนะคะผิวหน้าของคุณก็จะขาวกระจ่างใสไร้ริ้วรอยไร้ความหมองคล้ำ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ค่ะ จริงๆก่อนโอ๊ตจะบอกนิดนึงค่ะว่าก่อนที่จะได้สารสกัดแบบนี้มาเนี่ยเราได้การทดสอบมาเยอะมากที่สำคัญตอนนี้เนี่ยตัวนี้นี่ผ่านอย.บ้านเราแล้วและที่สำคัญนะคะได้รับมาตรฐานจากโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ทั่วโลกด้วยคือ จี เอ็ม พี
อ๋อมีสัญลักษณ์
และนอกจากนี้
จีเอ็ม พี ด้วยนะ
ถูกต้องและที่สำคัญ
นอกเหนือจากอย. แล้วค่ะ
ที่สำคัญได้สิทธิบัตรจากฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วคือส่วนผสมถูกต้องที่สำคัญคือเหมาะกับผิวไทยเลยสาวไทยเลยทีเดียว
อืม อืม นะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่บอกไปคือเขาสามารถช่วยให้เราหน้าขาวใสขึ้น
ค่ะ ใช่แล้ว
กระจ่างใสขึ้นความหมองคล้ำนี่ไม่มีเลยนะแล้ว
คือโอ๊ตใช้โอ๊ตบอกได้เลยค่ะพี่น้องน้อยว่ารู้สึกได้แล้วเพราะว่ามีคนทักว่าโอ๊ตไปทำอะไรมาและที่สำคัญคือโอ๊ตทำงานที่ระยองเจ็ดวันเนี่ยทุกคนทักว่าเฮ้ยทำไมหน้าคุณยังแบบยังยังเด้งอยู่เลยถูกต้องค่ะ
อืม ทำไมหน้าเธอไม่ดำเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยยังใส่ได้เขามีส่วนผสมของอะไรบ้างคะโอ๊ต
เดี๋ยวตอนที่โอ๊ตสาธิตให้พี่นกน้อยนี่นะคะจะบอกด้วยวิธีการตัวแรกเลยที่สำคัญคือของเขาจะมีอัลฟาอาร์บูติน
อ่ะ
ที่ช่วยเรื่องของการ
คืออะไรคะอัลฟาอะบูตินเนี่ยค่ะ
อัลฟาอาร์บูตินเป็นสารสกัดจากผลไม้เป็นผลของแบเบอรี่
อือหือ
ที่เป็นสารสังเคราะห์ที่ทำให้นะคะทำให้ผิวกระจ่างใสได้ดีกว่าสารจากธรรมชาติ
อือหือ
แต่ไม่เป็นอันตรายที่สำคัญตัวนี้เนี่ยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ
ค่ะ เออใครที่เป็นแบบว่าจุดด่างดำอาจจะเกิดจากรอยสิวที่คุณไปแกะแกะมาหรือว่าเป็นกระหรือว่าเป็นฝ้าอะไรเงี้ยสามารถที่ทำให้จางลงไปได้เลย
เลยผิวหมองคล้ำ ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญตัวที่สองนะคะจะมีส่วนของส่วนผสมที่เขาเรียกว่าสารสกัดจากชะเอม
ชะเอมช่วยอะไรคะ
ชะเอมตัวนี้นอกจากทำให้คุณรู้สึกหน้าผิวหน้าเรียบเนียนนะคะไม่เป็นผดแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่า
ทำให้คุณรู้สึกว่าผิวดีขึ้นในเจ็ดวันหน้าไบรท์ขึ้นจริงๆและที่สำคัญอีกตัวหนึ่งค่ะคือสารสกัดเขาเรียกว่าส่วนกระบวนการโคจิกที่มีส่วนเขาเรียกตัวเสถียรมากกว่า
อืม น่าจะกระจ่างใสไบรท์ขึ้น ค่ะ คืออะไรคะ
ที่ทำให้หยุดหรือว่าชะลอการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนังของเราได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่แบบว่าไปไปชะลอเลยการเกิดแบบเม็ดสีผิว
สังเกต ใช่ สังเกตว่าเวลาเราโดนแดดใช่ไหมคะแล้วก็จะมีส่วนของผู้หญิงเราในส่วนของตรงนี้โหนกแก้มจะมีส่วนของเขาเรียกว่าโดนแดดเต็มๆโหนกแก้มตัวนี้นี่จะช่วยให้เหมือนกับถ้าโดนแดดเต็มๆเนี่ยเม็ดสีเมลานินจะทำงานได้มากกว่าและมีจุด
อืม ค่ะ อืม ใช่
แต่ตัวนี้โคจิกเนี่ยจะช่วยชะลอ
อืม
ช่วยเขาเขาเรียกว่าลดกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินใต้ผิวหนังได้อย่างรวดเร็ว
ก็จะไม่เกิดกระฝ้าเวลาที่เราไปเจอแสงแดดหรือว่าแสงนีออนนีออนอะไรที่มันแบบว่ามากระทบกับตรงแถวแถวโหนกแก้มเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อ่าไม่ให้เขาทำงาน
ในพี่พี่สังเกตไม่ต้องสังเกตว่ามือสองมือเนี่ยเห็นไหมคะว่า
ค่ะ
bright ขึ้นมาเลย อันนี้คือที่ทาไปแล้วส่วนนี้
เออบาง
ส่วนนี้คือไม่ได้ทา
มีความรู้สึกว่ามันจะแบบว่ากระจ่างกระจ่างอ่ะเออ
ใช่ค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือจะมีส่วนผสมเขาเรียกว่าวิตามินซีแบบ nano glycosphere ตัวนี้นี่จะแตกต่าง
ค่ะ วิตามินซีแบบนาโนคืออะไรคะ
เขาจะซึมเข้าไปใต้ผิวหนังทันที
คือเล็กมากงี้เหรอมันจะ
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะซึมลงไปใต้ผิวหนังเราได้เลย
ใช่แล้วและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
การซึมเข้าไปผิวใต้ผิวหนังเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือ จะไปช่วยผลัดเซลล์และที่สำคัญค่ะ ช่วยกระตุ้นของคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในใต้ผิวหนังให้เราเขาเรียกว่าหน้าเด้ง
อ
ที่เขาบอกหืน้าเด้งหรือหน้า
ม
bright ขึ้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
เป็นการชะลอเรื่องของความของเรื่องของริ้วรอยด้วยถูกต้อง
ความแก่ริ้วรอยอ๋อนะคะถึงว่าทำไมแบบว่าใช้แล้วทำไมแบบว่าเหมือนได้ย้อนวัยเลยอะเออ
ใช่ค่ะ
นะคะผิวเด็กๆเขาก็จะมีความแบบยืดหยุ่นเต่งตึงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือสังเกตเลยว่าทาปุ๊บเนี่ยสองสามวันอย่างที่โอ๊ตทาโอ๊ตบอกได้เลยว่า
ค่ะ
หน้าเรารู้สึกว่าตึงขึ้นเด้งขึ้นและสำคัญคือวันที่สี่เพื่อนทักว่าก็อยู่ไปไปลอกหน้ามาหรือเปล่า
อือฮะ เออไปฉีดไปทำอะไรมาหรือเปล่า
โอ๊ต โอ๊ตจะบอกว่าตัวนี้นี่บอกได้เลยเขาเราเป็นสารประหลอดที่ไม่มีเขาเรียกประหลอดฟรีหรือว่า free hydroquinone ก็คือว่าไม่มีสารประหลอดเลย
อืม ไม่มีสารประหลอดเลยเพราะเป็นสิ่งที่หลายๆคนกลัวมากคือแบบว่าเห็นผลไวอุ้ยทำไมภายในเจ็ดวันหน้าขาวเลยเหรอมีประหลอดหรือเปล่าน่ากลัวจังอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ค่ะ การใช้สารประหลอดที่มีส่วนผสมในครีมแต่ละครีมเนี่ยทำให้คุณกลับมาหมองคล้ำได้อีก
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวของซิโมน่ามิราเคิลไวท์ไม่มีกลับมาอีก
ไม่มี
และทำให้คุณรู้สึกได้ภายในเจ็ดวันว่าเราดีขึ้นผิวหน้าดีขึ้นแล้วก็ฝ้ากระที่อดเคยมีเพราะโดนแดดเนี่ยจางลงจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ไม่เห็นมีเลยนะ <laughs> มีแต่หน้าขาวใสแล้วก็แบบว่ากระจ่างใสไบรท์มากเลยเป็นแบบเหมือนเหมือนสาวทางเกาหลีทางอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือรู้สึกเรารู้สึกภูมิใจที่ว่าหนึ่งนอกจากเราใช้แล้วเนี่ยหน้าเราดีขึ้น
ค่ะ
คนอื่นทักเรานี่เรารู้สึกว่าเราปลื้มนะ
เออเออ
เพราะว่าหลายๆครั้งที่เราใช้มาเนี่ย ที่โอ๊ตใช้มาหลายยี่ห้อเนี่ย
ลองมาหลายตัวละ
จะกลับมาหรือว่าจะเริ่มรู้สึก
อ่า
เริ่มรู้สึกว่าหมองคล้ำลงแต่จริงๆแล้วในการใช้ครีมแต่ละครีมเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันในการใช้นะคะในการใช้เนี่ยนอกจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้ว
ค่ะ อ่า
บำรุงด้วยมอยเจอไรเซอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตามด้วยซิโมน่าตัวนี้เนี่ย
อืม
ทำให้คุณจะต้องรู้สึกว่าบำรุงหรือ maintain หน้าของเราไปโดยตลอด
อืม
ก็คืออพอตัวไหนเราใช้ดีแล้วเนี่ยอย่าหยุดใช้
ค่ะ อ่า
จริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเรา
นะคะ
self ขึ้นคือเรามั่นใจมากขึ้น เพราะตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราหลายคนทักแล้วก็ได้สามารถเรามีความมั่นใจมากไปทำงานหรือว่าออกไปพบผู้คนอย่างนี้ค่ะ
อืม อุ้ย ใช่ไหมผู้หญิงเราก็ต้องแบบว่าไม่หยุดสวยนะคะอันนี้คือตัวที่เด็ดมากๆเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่ข้างๆนี่คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ วันนี้โค้ดมาสำหรับรายการนี้เลยนะคะที่เป็นแฟนรายการของพี่นกน้อยวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจสามสิบสายแรกเท่านั้นนะคะที่
ค่ะ สามสิบเองเหรอโอ๊ต <laughs> ค่ะ
สามสิบสายแรกที่เราให้โอกาสเลยสำหรับสามสิบสายแรกที่
อ่า
สนใจในตัวของ Simona Miracle White Cream
ค่ะ
ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ
ทั้งเซ็ตเลยนะคะหนึ่งพัน
เราไม่ได้ขาย หนึ่งพันแปดร้อย บาทเราให้พี่นกน้อยไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับสามสิบสายแรก
หนึ่งพัน ห้าร้อยได้สองตัวนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว และที่สำคัญเขาโอ๊ตแถมไปเลยสำหรับตัวนี้เขาเรียกว่า
อ่ะ
Simona Expert Bright Sunscreen
ค่ะ
ที่มีสารกันแดดที่ เอส พี เอฟ ถึง หกสิบ
อุ้ย เอส พี เอฟ หกสิบเลย
ใช่แดดบ้านเราแรงมากซึ่งเราไม่สามารถที่จะคาดคะเนหรือบอกได้เลยว่าแต่ละวันเนี่ย
อ่ะ
เอส พี เอฟ หรือว่าที่เราโดนเต็มๆเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ตัวนี้บอกเลย maximum ที่ เอส พี เอฟ หกสิบ และที่สำคัญเป็น
ค่ะ
Double Protection
Double คือ protection คืออะไรคะ
ก็คือ protection ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ที่ในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำและสำคัญค่ะ
อ๋อ อืม
ลดริ้วรอยด้วย ไม่ให้เกิดริ้วรอยตัวนี้นะคะ
อืม เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าแสงแดดเนี่ยทำให้เราเกิดริ้วรอยบนใบหน้า
เพราะใช่ค่ะ Simona Expert Bright Sunscreen ตัวนี้นี่มีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการนะคะลดเม็ดสีด้วยที่สำคัญค่ะป้องกันแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ด้วยนะ อืม ค่ะ ลดไอเมลา นิน อ่าบนใบหน้า
วิธีทาสำหรับคนไทยหลายๆ
ค่ะ
คนหรือสาวไทยอาจจะเข้าใจผิดว่าในการทา sunblock ตัวนี้เนี่ยจะต้องทาเหมือนทามอยเจอไรเซอร์
ค่ะ อ่า
แต่จริงๆแล้วในการทา sunblock ที่ดีเนี่ย
ค่ะเขาทายังไงคะ
ทาแต้มห้าจุดใช่ไหมคะแล้วเราเกลี่ยให้เป็นทิศทางเดียวกัน
อ่า อ่า
เพราะเวลาคุณโดนแดดปุ๊บเนี่ยแสงแดดจะถูกสะท้อนออกจากหน้าเราเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ค่ะ
คือสมมติพี่แต้มห้าจุดพี่ก็ปาดออกงี้เลยเหรอ
ถูกต้องค่ะ ก็คือทาเป็นทางทิศเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็ลงในเรื่องของรองพื้นหรือว่าแต่งหน้าปกติเลยเวลาสังเกตสังเกตง่ายๆอย่างโอ๊ตเองเนี่ยโอ๊ตบอกได้เลยว่าไประยองเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มีมีมีพิธีกรคู่ด้วยกันเขาบอกเลยว่าหน้าผมนี่แสบมาก
อ่า พิธีกรชายด้วยนะอ่า
ใช่แต่โอ๊ตบอกได้เลยว่าโอ๊ตอยู่กลางแดดโอ๊ตไม่มีการแสบหน้า เพราะว่ารู้มีความรู้สึกเลยว่ามันจะมันจะเด้งออกไปได้เลยทันทีร้อยเปอร์เซ็นต์
ชิ่งอ่ะเออ เหมือนเรามีอุปกรณ์ช่วยแบบว่าต่อต้านแสงแดดเออนะ
ใช่ค่ะโอ๊ตก็เลยแนะนำให้พิธีกรคู่เนี่ย
อ่า
ใช้ด้วยนะคะ
ค่ะก็คือน้องโอ๊ตน้องเขาโอ๊ตใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ยนะคะนี่ขนาดเขาไปแบบว่าทะลงทะเลมาเนี่ยหน้าเขายังขาวขนาดนี้เลยอ่ะเออ
ก็อยากจะให้โทรมาเยอะๆที่เบอร์ ศูนย์สอง
ค่ะ
เก้า เจ็ด ห้า
ค่ะ
ห้า ห้า สอง เก้า นะคะ ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งได้ไปเลย สอง ตัวนี้กับ Simona Miracle White Cream แล้วก็รวมถึง Simona Expert Bright Sunscreen ด้วยค่ะ
จบเลยนะเซตนี้เนี่ยอยู่หมัดเลยทีเดียวสำหรับคุณผู้หญิงนะคะหรือว่าคุณผู้ชายก็แล้วแต่นะคะเพราะอย่างนี้คุณผู้ชายก็ดูแลสภาพผิวหน้าด้วยใครที่อยากจะมีใบหน้าที่ขาวกระจ่างใสไร้ริ้วรอยความหมองคล้ำนี่หายออกไปเลยนะคะและที่สำคัญภายในเจ็ดวันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยด้วยเพราะว่าเราผ่านอย.มาเรียบร้อยเรามี
ใช่ค่ะ
จี เอ็ม พี ด้วยนะคะการันตีถึงคุณภาพความปลอดภัยได้เลยนะคะเซตนี้เนี่ยเขาลดให้คุณเหลือแค่พันห้าร้อยได้ไปสองอย่างเลยบำรุงด้วยกันแดดด้วยนะคะเลิศสุดๆเลยแต่ต้องรีบกดกันนิดนึงเพราะว่าเขาให้แค่สามสิบสายที่จะได้ราคานี้
ใช่แล้วค่ะ
อ่าที่ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า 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 สอง เก้านะคะศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า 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 สอง เก้ารีบไปจองโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้กันด่วนเลยนะคะซิโมน่านะคะช่วยให้ใบหน้าของคุณขาวกระจ่างใสได้ภายในเจ็ดวันรสมากนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผู้เชี่ยวชาญสาวสวยของเราด้วยนะคะเอาสวัสดีค่ะนะคะอ่ะรีบโทรแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้านะคะข่าวลูกทุ่งค่ะ